แก้มข้อหกนะครับ ข้อของแก้ม เขาบอกว่ามีนักเรียนชายนักเรียนหญิงเท่ากัน ไม่บอกว่าจะเท่าไหร่ด้วยบอกว่าเท่ากัน เท่ากันก็ถ้าเป็นเชิงอัตราส่วน ครูก็เรียกกันว่าเป็นหนึ่งต่อหนึ่งและการเท่ากันอัตราส่วนเท่ากันหนึ่งต่อหนึ่ง เมื่อบนความเท่ากันแบบหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยค่าเฉลี่ยของอายุทั้งสองเป็นสิบห้าปี เฉลี่ยรวม x bar รวมเท่ากับสิบห้า ตอนนี้ x bar รวมสิบห้า ถ้าคิดเฉพาะนักเรียนชายได้สิบหก ถ้าคิดเฉพาะนักเรียนชายได้สิบหก x bar ของผู้ชายอย่างเดียวคือสิบหก โจทย์ถาม x bar ของหญิง จะเท่ากับ เท่าไหร่ ทีนี้มาดู ก่อนที่จะมาเป็นอันนี้ x bar รวม มันเกิดจาก x bar ของชาย คูณกับ น้ำหนักของชาย บวกกับ x bar ของหญิง คูณกับน้ำหนักของหญิง และหารด้วย เวทชายเวท บวกเวทหญิง อีกทีนึงนะเอาใหม่ช้าๆ x bar ที่ออกมาเป็นตัวรวมเนี้ย ที่มามันเกิดจาก ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของผู้ชาย คูณกับ น้ำหนักของผู้ชายเวทคือจำนวนของผู้ชายทั้งหมด บวกกับ x bar ของหญิง คูณกับเวทของ หญิง และหารด้วยผลรวมเวท ก็คือเวทชายบวกเวท หญิง ทีนี้เขาบอกว่าเชิงสถิติเนี่ยสำหรับสูตรตัวนี้เนี่ย ถ้าไม่รู้จำนวนเวทที่แท้จริงอาจจะใช้เชิงอัตราส่วนช่วยก็ได้ ดังนั้นเราก็เปลี่ยนค่า x bar รวมโจทย์บอกไปแล้วว่าคือสิบห้าปีใช่ไหม ก็มันก็สิบห้าอยู่ซีกซ้าย x bar ชายเขาให้มาคืออะไร สิบหก สิบหกตอนคูณเนี่ยคูณเวทที่เป็นเลขหนึ่ง เพราะครูจะใช้หนึ่งต่อหนึ่ง บวกกับ x bar ของหญิงที่เราไม่รู้ค่า ซึ่งก็คูณกับเวทคือเลขหนึ่งเหมือนกัน และหารด้วยเวทชายเวทหญิงถ้าเราใช้หนึ่งต่อหนึ่งเวทชายเวทหญิงก็หนึ่งบวกหนึ่งนะเด็ เพราะฉะนั้นแทนค่าเหมือนกันหนึ่งเพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นสิบห้าเท่ากับ สิบหกคูณหนึ่งเป็นสิบหกบวก x bar หญิง หารด้วยสอง เพราะนั้นย้ายสองขึ้นไปฝั่งซ้ายไปคูณกับสิบห้า เป็นสามสิบเท่ากับสิบหกบวก x bar หญิง เพราะฉะนั้น x bar หญิง ก็เท่ากับสามสิบลบสิบหก x bar หญิงก็จึงเท่ากับสิบ สี่ ตอบ